สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปที่ตรงช่อง จากนั้นไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิล แปรงเบอร์ 2 วาล์วเยอรมัน test ลูกแล้วก็เจ้าตัว M4 นะครับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่มือใหม่หลายท่านเจอนะครับ นั่นก็คืออาการค้อนเบิ้ล ค้อนเบิ้ลเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ EP ที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องสปริงเอาไว้นะครับว่าทำยังไง test ยังไง ถึง จะใช้สปริงได้เหมาะกับ PCP ของเรา ใครที่ยังไม่ดูก็ต้องไปดูก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่เข้าใจ EP นี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ งานนะครับ งานของค่ายไหนก็ช่างนะครับ ของพ่อค้าที่เขาจะขายนะครับ ส่วนมากเลยเขาจะทำสปริงที่แข็งไว้ก่อนนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร หนึ่งนะครับก็คือ เราไม่รู้ว่าลูกค้านี่จะเอาไปทำ อะไรก่อนนะครับ บางคนจะเอาไปตีเล็ก บางคนจะเอาไป ยิงตรงนะครับ ช่างไม่รู้ ช่างก็ต้องทำสปริงให้แข็งไว้ก่อนนะแบบนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ เรามาดูสปริงก่อนนะครับว่า ขนาดของสปริงอะไรมันเป็นยังไง นะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาเจาะอีกรอบสปริงก็จะมีที่ใช้กันจะมีอยู่2ขนาดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วกัน นะครับคร่าวๆนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นสปริงที่ ความโตอยู่ที่15 มิลนะครับ ความโตอยู่ที่15 มิล ลวด หนา เส้นลวดนะครับความหนาของมันจะอยู่ที่ 1.5 นะครับ ส่วนมากเขาใช้ตัวนี้กันนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็ ตีแรงนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกตัวนะครับเห็นเขาใช้กันเยอะ จะเป็นตัวเล็กลงมานะครับ ความโตจะอยู่ที่ประมาณ14นะครับ14กว่านะครับ ก็ความหนาของลวด เล็กลงมานะครับคือ 1.2 นะครับ 1.2 ประมาณนี้ สองตัวนี้ค่า K ต่างกันนะครับ ตัวนี้นิ่มนะครับ นิ่ม อันนี้ครับกดได้ ตัวนี้ กดแทบไม่ลงนะครับ แข็งมาก ส่วนมากแล้วเขาจะใช้ตัวนี้กันนะครับ งานเกือบทุกค่ายจะพยายามส่วนมากจะใช้ตัวนี้กัน เพราะว่า อย่างที่บอกว่าช่างเขาไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ จะยิงตรงหรือว่าอะไร ทีนี้ สปริงมันแข็ง เราได้มาเสร็จนะครับ จะพูดถึงเรื่อง ยิงตรงก่อนแล้วกัน ยิงตรงนะครับนั่นก็คือการที่เราไม่ติด reg นะครับ ไม่มี regulator เดี๋ยวเรื่อง regulator เรื่องอะไรแล้วค่อยว่ากันนะครับ ลม 3,000 จากถังนะครับ นี่คือถังแล้วกันลม 3,000 psi ต่อเข้าวาล์วนะครับ ต่อเข้าวาล์วมาวาล์วสมมติว่าตัวนี้วาล์วตัวนี้ไม่มี reg นะครับ ลม 3,000 psi จะวิ่งมาจ่อที่จุดนี้นะครับจะวิ่งมาจ่อที่ตัววาล์วเลย เวลาเราตีถ้าสปริงเราอ่อนมันจะตีไม่แตกนะครับ ต้องใช้สปริงแข็งๆนั่นก็คือสปริงที่มาจาก ค่ายเลยสปริงแข็งแบบนี้นะครับ ตี สปริงแข็งตีนะครับ นี่แล้วกัน ตียุบนะครับ ยุบลงไป พอยุบ ลมก็จะออกมาตรงหัววาล์วตัวนี้ขึ้นไปยังรังเพลิงแล้วก็ดันลูกออกไปนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนที่มันจะยุบภายในเสี้ยววินะครับ ลมจากถังจะมาเติมเข้าตัววาล์วใหม่นะครับ ให้ท่านคิดดูว่าเมื่อกี้มันยุบไปอย่างนี้ ลมมันจะมาเติมมันก็ต้องดันตัวแกนวาล์วตรงนี้บิดใช่ไหมครับ ดันอย่างนี้นะครับ ดันมาอย่างนี้ ดันลูกค้อนด้วยนะครับตีไปมันจะดันลูกค้อนกลับ ดันลูกค้อนสปริงของท่านแข็งใช่ไหมครับมันดันอยู่อย่างนี้ ตัวแกนวาล์วดันลูกค้อนกลับนะครับดันมาอย่างนี้ ดันกลับมาประมาณนี้นะครับ ผมจาก EP ที่แล้ว ค่าเคสของสปริงก็คือ การที่ แรงที่มากระทำนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ ถ้าน้ำหนักเยอะ แรงกระทำก็จะเยอะ ลม 3,000 psi ดันตรงนี้มา มันก็เหมือนกับเราเอาค้อนนะครับเอาสมมติว่าถ้าผม อย่างนี้ ผมเอาค้อนเบานะครับสมมติว่าค้อนนี่เป็นลมแล้วกันค้อนเบาตี มันก็ยุบนิดเดียวนะครับยุบลงไปนิดเดียว แต่ไอ้ลมตัวเนี้ยลม 3,000 จากถังเนี่ย โอ้เอาอะไรตีดีวะเนี่ย เอาอย่างนี้กันนะครับเหล็กนะครับ ลม 3,000 ตีนะครับ ตีเข้าไปครับ สปริงของท่านมันจะยุบเยอะมากเลยยุบมาอย่างนี้นะครับยุบ จากนั้นมันก็จะ ดันคืนนะครับเพราะว่า สปริงมันแข็งมันก็จะดันกลับคืน ดูนะครับ อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวท่านไม่เข้าใจ ตีอย่างนี้นะครับ ตีแบบนี้ จากนั้นลมเติมเข้ามาคือลมจากถังเติมเข้ามาที่ตัววาล์วมันดันคืนครับดันมาอย่างนี้ จากนั้นค้อนของท่านก็จะยุบลงไปเยอะมากเพราะว่าแรงดันมันสูงดันยุบลงไปเสร็จ มันก็จะตีกลับนะครับ ตีกลับมาอีกลมจากถังดันมาอีก สปริงท่านแข็งๆตีกลับไปอีก อย่างนี้นะครับปัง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  เห็นไหมครับนี่คืออาการค้อนเบิ้ลที่ทุกคนเจอนะครับ เอา พอท่านยิงใหม่ กดยิงตีไปเด้งกลับค้อนเด้งไปอีกตีกลับตีกลับตีกลับอย่างนี้นะครับ นี่คืออาการค้อนเบิ้ลเกิดจากสปริงมันแข็งเกินไป สปริงจากค่ายมันแข็งยิ่งบางท่านคิดว่าเฮ้ย เราทำมาแล้วมันยิงไม่แม่นว่ะสงสัยสปริงเราไม่แข็งท่านไปเสริมเข้าไปอีก วิธีการเสริมผมเคยบอกแล้วเอาเหรียญ25 สตางค์ใส่เข้าไป ยิ่งท่านไปเสริมเข้าไปอีกสปริงของท่านก็แข็งเข้าไปอีกนะครับ พูดง่ายๆว่าแข็งมาก ยิ่งแข็งมากยิ่งค้อนเบิ้ลแรงนะครับ บางท่านไม่รู้เลยว่าอาการค้อนเบิ้ลมันเป็นเกิดจากอะไรนี่นะครับนี่คือสาเหตุเลยเกิดจากสปริงแข็ง อีกอย่างนะครับภายในเจ้าตัววาล์ว แต่ละตัวจะมี สปริงดันแกนวาล์วนะครับตัวนี้ด้านในจะมีสปริงดันแกนวาล์วตรงนี้อยู่ วาล์วบางรุ่นจะสปริงจะอ่อนวาล์วบางรุ่นสปริงจะแข็งนะครับยิ่งถ้าเป็นสปริงอ่อน นะครับ ยิ่งสปริงอ่อนนี่ยิ่งตัวดีเลยนะครับ มันจะค้อนเบิ้ลง่ายมากนะครับบางรุ่นถ้าสปริงแข็งก็อาจจะช่วยได้ไม่อาจจะเบิ้ลแค่ไม่กี่ครั้งปังปังจบนะครับ บางคนนี่ยิงรัวอย่างกับ M16 เลยนะครับปัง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 อย่างนี้นะครับ สาเหตุมันก็คือเกิดจากสปริงล้วนๆเลยนะครับสาเหตุอื่นก็มีนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องสปริงก่อนสปริงที่มาจากค่ายก่อน สปริงที่มันแข็งเกินไป เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ บางคน ไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มหาก็ยากต้องตัดนะครับ ตัดท่านจะต้องตัดทิ้งนะครับ8 นาทีแล้วนะครับโอเคนะครับ EP หน้าแล้วกัน EP นี้เรามาพูดถึงเรื่องปัญหาค้อนเบิ้ลและก็วิธีแก้นั่นก็คือ ค้อนเบิ้ลเกิดจากสปริงแข็งวิธีแก้ก็คือตัดสปริงหรือว่าเปลี่ยนสปริงเป็นสปริงเล็กลงนะครับ สปริงที่มันเล็กลงอย่างนี้สปริงอ่อนอย่างนี้นะครับสปริงขนาด 1.2 ตัวนี้ขนาด 1.5 นะครับมันแข็งเกินแล้วก็ยาวใหญ่นะครับมันยาวเกินแข็งเกินต้องเปลี่ยนเป็นตัวเล็ก เห็นไหมครับพอเปลี่ยนเสร็จมันก็จะไม่เบิ้ลนะครับหรือถ้าท่านไม่อยากเปลี่ยนท่านต้องตัดทิ้งเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนวิธีการตัดสปริงนะครับว่าตัดยังไง ตัดแล้ว test ยังไงตัดแล้วเช็คยังไง โอเคนะครับ EP นี้ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ ผมย้ำไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่ผมพูด เป็นแค่แนวทางนะครับ มันอาจจะไม่ถูกต้อง100%สมาชิกมือใหม่ก็พอจะมี ได้ความรู้ แต่ถ้าเป็นสมาชิกมือเก่าก็อาจจะขัดหูหน่อยเพราะว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง100%นะครับ บางเรื่องก็อาจจะไม่ถูกใจท่าน แต่ผมทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกมือใหม่เป็นหลักนะครับ เราก็ ไม่มีใครเก่งที่สุดนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากมาย ผมก็มีอาจารย์หลายท่านที่ผมไปเรียนจากเขามา แต่อาจารย์เขาไม่ค่อยมาสอนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัวเองก็ อยากมาทำคลิปสอนก็เลยมาทำนะครับ แต่ความรู้ผมก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ ก็พอมีนิดนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ EP หน้าเราจะมาสอนวิธีการตัดสปริงนะครับ สวัสดีครับ